เออดีดีดีใส่ไปเลยสนุกสนุกสนุก
ฮัลโหล
สองสองคนเดินหน้ามานิดนึงไม่ต้องใกล้ฉากมากโอเคแล้วก็อย่าอย่าถอยหลังไปกว่านั้นนะอย่าถอยหลังไปกว่านั้น
เออ
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
หันหลอกเข้ากล้องหน่อยเออเปิดตัวสี่ห้าองศา
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงมีใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็น
คัดก่อนคัดคัดคัดก่อนโทษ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 พี่ลืมบอกไปคือเวลาเราเราหันหน้าหากันเนี่ยพอจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยมันคืออ่าลองหันมันคืออย่างนี้ถูกไหมแต่ว่ากล้องเราเนี่ยไม่ได้เราต้องเปิดตัวนิดนึงคือโกงนิดนึงโกงเงี้ยแต่หน้าเราหันมองกันอ่าเราต้องโกงนิดนึงเพราะถ้าเราแบบเอาตามตรงเลยเนี่ยกล้องมันถ่ายไม่ได้
อืม เรียบร้อย
แล้วก็ฝากอันนี้ฝากดูนิดนึงพอเนี่ยปุ๊บเนี่ยเงาเงาเราจะบังหน้าน้องนิดนึงเราอาจจะต้องถอยถอย
อ๋อ
โห
ไม่ไม่ไม่ใช่คือแค่เดินหน้าหรือถอยหลัง แค่แค่เดินหน้าถอยหลังแค่นี้เองมันก็จะหลุดแล้วเออไม่ไม่ต้องถอยห่างอย่าถอยห่างไม่เกี่ยวมันคือแค่
ฮะ
โอปะ
เดินหน้าถอยหลังแค่นี้นะ
ก็ไป นิดเดียวค่ะเพื่อจะไปแก้ปัญหาที่เมื่อกี้บอกว่าถ้าต้องยืนอย่างเงี้ยแล้วจะมองตายังไง
เขาจะเรื่องเรื่องไฟมานี้หน่อยเดี๋ยว
เนเน่มองตาข้างนี้ข้างเดียวข้างนี้ข้างเดียว
ใช่เพราะน้องน้องเขาเดินขึ้นหน้ามา
ตัวเองมองน้องข้างนี้ข้างเดียวแล้วตัวมันจะเปิดนึกออกปะ
อ๋อ
ถ้ามองโฟกัสแค่ตาข้างเดียว
อ่า
หน้ามันจะเปิดเข้าหากล้อง
งงปะ
ไม่งงครับ
อยากดูมองอยากดูภาพไหม หนูได้นึกออก play เทปให้น้องดูได้ไหมคะ play ได้ไหม playback ให้น้องดูนี่ดูอันนี้ก็ได้จะได้ใหญ่
ไปดวนใหญ่เลย
เล่นใหญ่
อืม
ฮัลโหลคืออะไร ฮัลโหลคืออะไร
อ่า ให้ดูว่ามันรับเราสองคนอันนี้ที่พี่ให้ทำอย่างนี้เพราะพรุ่งนี้เราต้องมีถ่ายทอดจากทีวีด้วยนึกออกปะแล้วดูอารมณ์พอหรือเปล่า
ฮัลโหลคืออะไร
อย่าไปคิดว่าเราถ่ายวิดีโออยู่คิดว่าอยู่บนเวที
ตองตองโอเคตองดีตองดีเออเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นบ้างอย่าง
อ๋อ
เออน้องเนเน่จะหายไปนิดนึงต้องต้องลองนิดนึง
รู้แล้วไงเพราะเพราะ
แต่ว่า
เข้าใจยัง
เพราะโดนเพราะโดนครูอูว่า
พยายาม movement อ่ะคือถ้าเราจะหันไปอย่างเงี้ยได้แต่หันปุ๊บรีบหันกลับอย่าหันไปแช่ถ้าถ้ามันเป็น
เรื่อง
feeling ที่เราอยากจะหันจริงๆนะหันไปได้แต่อย่าแช่ถ้าแช่ปุ๊บมันจะกลายเป็นหายไปเลย
หรือแทนที่หนูจะหันไปหลบเขินด้านนู้นหันมาหลบเขินด้านกล้อง
ใช่ ใช่ให้เลือกให้เลือกเขินมาทางกล้องอ่ะมามา
อ่า ปา เอาจริงเลยนะ
โอ้ตาย โอ้ตาย โอ้ตาย
เนเน่เหมือนอยู่บนเวทีอันนี้ แค่เรา record เทปแค่นั้นเอง
โอเค
ดึงความกล้อนกลับมา
อ้อนกันเยอะๆนะเยอะๆน้องเนเน่ใส่เต็มเลยเดินมาทีแรกเราต้องเห็นเลยว่าเราแบบ นี่เลยนะโอเค
อย่ารออย่ารอ
เมื่อกี้เดินเมื่อกี้มันลอยออกมาลอยแบบอย่างเงี้ยนะไม่เอามา
มาม่าต้มยำ
โอเคพร้อมครับ สามสอง action
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิ
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราเลี้ยวมอง สมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให
จัน้ไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
นั่นเมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ไปไหนไปไหน
อย่าห่างกันมาก
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให
จันไม่มองน้องอายอะไร
้ อายแก่ใจเห็นดาวยังจ้อง
และเมฆมาทับดับแล้วดูดารามาหอมหน่อยขวัญตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
มันยังไม่เก็ตว่ามันอะไร เมื่อกี้ภาพอาจจะดีขึ้น
อุ๊ยว้ายดูสิช้ำไปเป็นกอง
เพลงเมื่อกี้มันง่ายไงมันเต้นอย่างเดียวแต่พวกนี้มันต้องแบบ
โธ่ อย่ามองที่สิ มองดูเรา
แต่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำต่อจริงเลยนะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวโดนัทเข้าไปแก้น้องก็ได้เดี๋ยวพี่วางกล้องก่อน
ได้ได้
ครับโอเคถ้าพี่ยังไม่สั่งคัดห้ามเลิกเล่น
ค่ะ
ต่อให้เพลงจบแล้วก็ตามเพราะว่าบางทีมันจะมีเรื่องของลูกที่มันต่อเนื่องออกมาเนาะใช้ความอารมณ์มันยังต่อเนื่องอยู่นะครับถ้าพี่ยังไม่สั่งคัดห้าม
ค่ะ
ห้ามเด็ดขาดไม่ว่าการแสดงทุกอย่างบนโลกเราต้องเล่นต่อจินตนาการต่อไปเองต่อให้มันบทบทลายบทแล้วหลอกเราแล้วนะโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เดิน
ค่ะ
ที่พยายามที่จะคิดโอ้โหเนื้อเพลงดิตึมเลย
อ่ะมากล้อง ทางนี้ครับ กล้องอันนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งเลยคราวนี้เก็บแคบสองคนเลยครับคือตัวหนึ่ง
อย่าไปคิดว่าพี่ถ่ายวิดีโอคิดว่านี่คือบนเวทีพรุ่งนี้
เก็บน้องผู้ชายน้องเออเก็บ
เมื่อกี้ยังไม่อ้อนออกมาพี่ก็เลยอยากให้ทำอีกทีนึง
ผมว่าเก็บเนี่ยทั้งคู่เลยนะ
ทำใหม่ได้ไหมเออรู้สึกไม่ drop อ่ะ
นึงทำไมยัง ไม่หนูอย่าไปคิดว่าพี่ทำอะไรกันอยู่ พี่แค่จะถ่ายสิ่งที่หนูทำให้หนูดู
หนู แบบงงเรื่องเดินมันกลัวแบบเดินออกมาแล้วมันหลุดเฟรมอะไรอย่างเงี้ย
เดินไปเลย
อ่ะเดี๋ยวโดนแล้วอยู่ไหนให้เขาวาง
โทษค่ะ นี่ยังไม่ยินคุยตรงนี้ก่อนไหม
อืม
อันนี้ถ่ายใหม่เพลงนี้โอเค
ใช่
คือปกติมันจะมีที่เดินหนูเป็นนู่นไม่นี่หนูไม่รู้จะเดินไปไหน
แต่อันนี้เอาแค่แค่
ถ้าเกิดไม่เป็นไรคือถ้าเกิดว่ามันไม่มี
ที่รัก
เดี๋ยวพี่พาเดิน
ลืมไปเลยลืมไปเลยลืมเรื่องเวทีไป แต่ว่าถ้าถ้ามันได้ตอนนี้เน้น feel feeling คือถ้า blocking มันไม่ใช่อย่างที่คือน้องตอนนี้กังวลเรื่อง blocking มันไม่เหมือนบนเวทีอะไรเงี้ยตัดไปเลยเอาแค่ feeling ให้ได้
มันมีแค่เนี้ยก็เดินได้หมดอ่ะเดี๋ยวพี่
เออเดินได้แค่
อืม
ตามเอง
นี้เอง
เพราะหนูงอนไงเดี๋ยวพี่ตามเอง
พี่พี่อยากเห็น feeling หนู acting หนู ว่าพรุ่งนี้หนูจะเอาอะไรไปใช้บนเวที ตอนนี้มันยังไม่ออก แล้วที่ตอนนี้หนูจะได้เห็นชัดมากว่ากล้องมันแบบอยู่ที่หนูอย่างเดียวสองคนอย่างนี้
ได้ครับ
อืม
อย่างนี้ แต่ไม่ต้องมันเป็นแค่อุปกรณ์นึกออกปะเราทำเรื่องเดียวกันกับโชว์พรุ่งนี้อยู่ดี เดี๋ยวพี่จะตัดแล้วให้ดู แล้วเราจะเห็นว่าอะไรเราต้องแก้ไข นี่ข้อได้เปรียบเพราะฉะนั้นต้องรีบทำให้เหมือนจริง จะได้เห็นตอนที่มันตัดออกมาแล้ว
อืมค่ะ
เนาะ อย่าลอย ออกมาแล้วต้องเอาเลย
ใช่ถ้าอยากมันจะมีช่วงบางทีแบบมันหลุดอ่ะมันหลุดเหมือนเพราะว่าจบท่อนปุ๊บมันจะมีหลุดนิดนึงเพื่อเหมือนว่าเราจะเตรียมเข้าไปรอท่อนใหม่อ่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมิวสิกวิดีโอมันถูก
ต้องต้องช่วยน้องอืม
run หมดมันคือภาพที่เกิดขึ้นอ่ะนึกออก
อืม
มันต่อ
ใช่ไหม
อืม
เนื่อง
อยากเออต้องต้องมีอารมณ์ต่อเนื่องแล้วเดี๋ยว
ซึ่งมัน
ตอนที่มาทางนี้ครับ
มันเป็นเรื่องเดียวกันกับโชว์ถูกเปล่า
เรา
ครับ
คือเราอ่ะเป็นตัวที่ control ตัวน้องได้
ใช่
ถูกไหมลองจับให้น้องเข้ามาอยู่อยู่ใน
เขินหรือไง
ค่ะ
มุมที่ถูกต้องอ่ะบางทีน้องจะเดินไปไหนเราเป็น
เคย แต่ไม่ได้
control นะเออฝากเรา control ว่าอย่างสมมติถ้ามาทางมุมเนี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องเปิดเปิดมาให้กล้องนี้
เป็นตัวเองเป็นแค่แดนเซอร์
ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเราอยู่มุมนู้นเราก็ต้องเปิดให้กล้องนี้อะไร
ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นต้อง
ประมาณนี้อืมฝากดูด้วย
คราวนี้ตองหมกมุ่นแค่เรื่องของตัวเองไม่ได้อาจจะต้องช่วยน้องด้วย
ใช
คือบิด่บิดน้องเขากล้องด้วย
อืม
งั้นก็เนื้อช่างมันก่อนเนาะ
อืม
เมื่อกี้
เดี๋ยวเอา feel ก่อนครับ
เห็นว่าร้องผิดเอา feel ก่อน
อืมไม่เป็นไรเอา feel ไป
feel ก่อน เมื่อวานน่ารักมากดึงกลับมา
เอาแบบเมื่อวาน
เออดึงกลับมาดึงกลับมา
เอาแบบเมื่อวาน
ไว้ใจเขาไว้ใจเขาเดี๋ยวเขาจัดการเองเรื่อง
อืม
blocking ไม่ต้องไปคิดถ้าผิดเดี๋ยวด่าตองโอเคปะแค่นั้น
อืมอืม
อ่าแล้วไง
เองไม่ต้องคิดเลย
อ่าแล้วไง
มา
มาโอเคไหมครับทีมโอเค ได้ครับโอเคมานี่นะพี่เพิ่มอีกนิดนึงคือ
ตองเขาลงมา
mark หนึ่ง
ไม่ได้ถึงเขา
นะครับ mark สองนะสั่งนู้นนะก็ฝากตองดูด้วย
ครับ
ฮัลโหล คืออะไร
โอเคอินไปเลยอยู่กับบทบาทตัวเองเลยตรงนี้ไม่มีใครเลย
เริ่มเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้ว
ตรงนี้มืดเสียงหิ่งห้อยอะไรกองฟงกองฟางของเราไปไม่มีใครอยู่ทั้งนั้น
ฮัลโหล
ในช่วงเนี้ยบ่นไปเลยเรื่องที่เขาไม่ซื้อของให้บ่นบ่นไปยืนบ่นกัน action
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาข้างนั้นนะไม่เป็นไร
action ซีเรียส
บ่นอะไรอ่ะไม่รู้จะบ่นอะไรดีฮัลโหล
มาต้องมานะ
เดี๋ยวเราจับพระจันทร์ลงมาได้ไหมจับพระจันทร์
ซื้ออะไรพูดดิ เขาไม่ซื้ออะไรให้
ซื้อตุ๊กตาตัวนั้น
เออ
ไม่เป็นไร
ของของเราจับพระจันทร์ลงมา
บ่นไปดิซื้ออะไร
เราออกไหมตอนสุดท้าย
โอเคแต่เธอจับก่อนเราค่อย
บ่นไปเลย
ลงโอเคพร้อม
อ๋อ
เราจะไม่ยากหรอก
นะครับทุกคน
บ่นบ่นไปก่อนเลยเล่นไปเลยแต่คราวนี้ไม่ต้องมีเสียง
สาม